ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับติดตั้งธีมของ Windows นะครับผม ก็จะมีแบบฟรีแล้วก็เสียเงินนะครับผมสำหรับการ เปลี่ยนธีมของ Windows นะครับก็คือการทำให้ Windows สวยงามขึ้นนะครับ เปลี่ยนรูปภาพนะครับผมหรือว่าเปลี่ยนรูปแบบให้คล้ายกับระบบปฏิบัติการอื่นๆเช่นระบบของ Mac อย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีบางธีมนะครับที่สามารถทำงานคล้ายๆกับธีมของ Mac ได้นะครับอันนี้ก็จะอาจจะมีเสียค่าใช้จ่ายนะครับการซื้อธีมมานะครับผมครับผมก่อนอื่นนะครับก็คลิกขวานะครับผม บนหน้าจอนะครับแล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับรูปดินสอตัวนี้นะครับ แล้วก็ คลิกเข้าไป ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็ไปที่ Theme นะครับ Theme ตัวนี้นะครับอ่ะกดที่ Theme นะก็จะมีให้เลือกอยู่นะครับผมก็จะมี Windows ก็จะมีธีมให้เลือกนะครับผมอ่ะ นี่นะครับ ถ้าท่านใดนะครับต้องการนอกเหนือจากที่ Windows นะครับตั้งมาให้นะครับก็สามารถไปที่ ตรงนี้นะครับธีม Microsoft Store นะครับผม ก็เข้าไปที่ Browse นะครับธีมนะครับค้นหาธีมนะครับคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง โอเค ก็รอสักครู่นะครับผม อ่ะ โอเคครับก็จะเห็นว่ามีธีมนะครับสำหรับระบบปฏิบัติการ Windows นะครับมาให้เราเลือกใช้นะครับมีแบบฟรีนะครับฟรีก็จะเป็นแบบ อ่ามีฟรีอยู่ด้านล่าง มุมขวานะครับผม ก็สามารถเลือกเข้าไป ติดตั้งบนเครื่องของเราได้นะครับก็จะเห็นว่าจะมีรูปแบบเสียเงินด้วยนะครับอ่ะอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบเสียเงินนะครับก็จะมีราคาบอกนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับอันนี้สี่สิบสี่บาทนะครับผม อ่ะก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับอ่ะธีมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะ ตรงแท็กบาร์นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะ สไลด์ที่สองนะครับ background ก็จะเปลี่ยนไปนะครับอ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมี tab bar ด้านข้างด้วยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับอันนี้เป็นแบบเสียเงินนะครับหรือว่าจะเป็นไท อ่า free trial ก็ได้นะครับแบบฟรีนะครับรุ่นทดลองนะครับ อ่ะ โอเค ก็สามารถเลือกได้นะครับ ก็มีให้เลือกมากมายนะครับ ก็ เลือกตามที่เราต้องการได้เลยนะครับอันนี้ฟรีนะครับ ก็เลือกเข้าไปดูนะครับ อ่าก็จะเป็นรูปเต่านะครับอ่า อันนี้ธีมรูปเต่านะครับ โอเค รูปภาพก็จะเปลี่ยน ไปเรื่อยๆนะครับ รูปภาพก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามเป็นแบบสไลด์นะครับผมอ่ะ อันนี้ไม่สวยนะครับ ขอเป็น โอเคอันนี้สวยนะครับ สวยอยู่ โอเค โอเคครับอ่าสวยอยู่นะครับ ก็ขอเลือกเป็นตัวนี้นะครับผม Mountain นะครับภูเขานะครับ รูปภูเขา อ่ะก็พอเลือกได้แล้วนะครับ ก็มาที่กด get ตัวนี้นะครับ เพื่อเลือกดาวน์โหลดติดตั้งนะครับ หากขึ้นให้กรอกบัญชีของ Microsoft นะครับ ก็สามารถกรอกบัญชีของ Microsoft ได้เลยนะครับ อย่างเช่น Outlook อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า Live หรือว่า Hotmail นะครับ ที่เป็นของ Microsoft นะครับ สามารถ ลงชื่อ ในใช้งาน Microsoft Store นะครับ ได้เลยนะครับผมอ่าก็จะอยู่มุม นี้นะครับ ก็สามารถลงชื่อเขาใช้ได้นะครับผม แต่ว่าต้องลงชื่อใช้งานก่อนนะครับ ถึงจะสามารถดาวน์โหลดของธีม Microsoft ได้นะครับโอเคดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถกดที่ Open นะครับ เพื่อเปิดใช้งานได้เลยนะครับ มันก็จะมาเพิ่มในส่วนของ ธีมนะครับผม ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็มาทดลองกันนะครับ พอ กลับมาสู่หน้า Setting แล้วนะครับ ก็ให้มาคลิกที่ธีมที่เราเลือกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ดาวน์โหลดไว้นะ แล้ว Windows นะครับ ก็จะเปลี่ยนธีมให้กับเรานะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปตามธีมของ Windows ธีมที่เราดาวน์โหลดมานะครับผมอ่าโอเคครับ ก็ก็จะได้ธีมใช้งานแล้วนะครับ ถ้าต้องการอยากได้ธีมเพิ่มนะครับผม อ่าก็สามารถ กลับมาที่ Microsoft Store ได้นะครับผมก็มีให้เลือกเยอะอยู่นะครับผม เป็นแบบฟรีและเสียเงินนะครับ โอเคครับก็จะเห็นนะครับว่ารูปเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นธีม Windows ที่เราดาวน์โหลดมาเป็นแบบฟรีนะครับผม ถ้าอยากเปลี่ยนเป็น รูปอื่นนะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปอื่นแล้วนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นธีมอื่นที่เราโหลดมาก็สามารถมาคลิกที่ตรง ธีมตรงนี้ได้นะครับอ่าก็จะเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ อ่า อ่าอันนี้เปลี่ยนเป็นอีกธีมหนึ่งนะครับอ่า อ่าในนี้เป็นของ Microsoft เองนะครับอ่าอีกนึง อันนี้ก็จะมี สิบห้า รูปนะครับ อ่าโอเค อ่าเลือกเป็น ภูเขาเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับ โอเคครับผมสำหรับการ ดาวน์โหลดและติดตั้งธีมนะครับผมสำหรับระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ อ่า ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับข้อมูลข่าวสาร สดใหม่ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว NotebookFreedom Channel